โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนถ่ายรูปนะครับ แนวรูปคู่นะครับ ก็อย่างแรกให้เราวาร์ปไปที่อพาร์ตเมนต์นะครับ เป็นออฟฟิศอะเนี่ยกดเข้า teleport แล้วก็เลื่อนลงไปหาคำว่าออฟฟิศเนี่ยอันเนี้ยกดเข้าไปแล้วเราก็ใช้เป็นออฟฟิศโอสไปวอร์มนะครับ ก็กดเข้าไปเลย อ่ะวาร์ปมาเสร็จแล้ว ผมก็จะใช้ฉากคู่ที่ผมจัดไว้นะ ก็กดตัว F แล้วก็เซฟไฟล์ แล้วก็เขียน Lu1s Love Lu1s L นี่นะครับ ผมก็จัดไว้ตรงนี้ ก็นี่นะครับ ฉากที่ผมจัดไว้ ก็ใครอยากได้ฉากเดี๋ยวผมลงไดไว้ให้นะ ไดก็จะอยู่ใต้คลิป ก็อันนี้ผมก็จัดอะไรเรียบร้อยละ แล้วผมก็จะถ่ายให้ดู เปลี่ยนเสื้อข้างในก่อน เนี่ยก็แค่เนี้ย แล้วก็อัดคลิปเลยครับ ก็ปรับเวลาเป็นเคลียร์แล้วก็เวลา2 ทุ่มเป๊ะนะครับ เนี่ยก็เสร็จละ แล้วก็ลบให้หมด ไม่งั้นมันจะบั๊ก แล้วก็เข้าไปถ่ายเลย นี่นะครับ เราก็หาจังหวะที่มันแบบไม่เผลออะอันนี้ผมเอาอันนี้แล้วกัน ก็หามุมก่อน นี่นะครับผมก็เอามุมนี้ก็ได้ แล้วก็เล่นคลิปให้มันแบบตาไม่หลุดหน่อยอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็ใส่ preset ใส่ รีเชด ผมเพิ่มให้มันสูงขึ้นกันนี่นะครับก็เนี่ยประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็ใส่ รีเชด แล้วก็เปิด 4K เลยครับ แล้วก็รอมันเปิด 4K สักครู่นะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็แคปเลย แคปเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปแต่งเลย นี่นะครับ แล้วเราก็แต่งเลยครับ ผมก็จะใช้ preset ที่ผมใช้ประจำนะ เนี่ยครับ ก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ถ้าคิดว่ามันยังไม่สวยก็ปรับเพิ่มได้ ก็ปรับไปก่อนนะครับ เราก็เพิ่มสีผิวเขาขึ้นไปหน่อยให้มันแบบดูเข้มๆอ่ะ เนี่ยประมาณเนี้ย นี่ครับ แล้วก็ Export ได้เลยครับ แค่นี้ครับเสร็จละ